สวัสดีค่ะทุกคน JANJAO นะคะ วันนี้เรามีอะไรที่น่าตื่นเต้นจะมาทำกันนะคะ ก็คือเราจะมาอ่านหนังสือตามคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอ Book Hangover นะคะ ที่เราเคยได้โพสต์ลงไปเนาะ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์แนะนำหนังสือที่ทำให้ตัวเองอ่ะเป็น Book Hangover เราก็เลยอยากลองมาอ่านตามกันดูว่าเราจะรู้สึกยังไง แต่ละคนอ่ะป้ายยามาได้แบบน่าอ่านมากๆเลยนะคะ เล่มแรกเลยนะคะ เราได้ทำการซื้อมาแล้วเรียบร้อย ค่ำคืนคนเหงาเราและแมว ก็คือคอมเมนต์นี้นะคะบอกมาว่าอ่านเล่มนี้แล้ว move on ไม่ได้ คนก็เหงาแมวก็เหงา คนก็สู้ชีวิตแมวก็สู้ชีวิต feel ของเรื่องมัน real มาก ยิ่งคนทำงานหนักทำงานดึกอ่านแล้วน่าจะอินเลยก็ ตรงอยู่เหมือนกันเราจะมาลองดูกันนะคะว่าเป็นยังไงชินจูกุแคท
อุ้ย ชื่ออะไรอ่ะต้องการเหมาแล้วนะอุ้ยตายแล้วอุ้ยของวิดีโอเหรอ
ใช่
เฮ้ย
ตอนนี้คืออะไรอ่ะ
ได้ทำมาในราคาเท่าไหร่
แปดสิบเก้าบาท
แปดสิบเก้า
นี่แปดสิบสี่
อ่ะโกหก
สี่บาทโอ้โห
เนี่ยคนโกหก
น่าจะเลอะๆตรงนี้ป้าแต่มันก็แบบ
ไปลองเปิดข้างในดูมันจะไม่กลิ่นหมึก
เป็นแบบกระดาษเปล่า
ไม่กระดาษเปล่าตำหนินิดเดียวค่ะนิดเดียว ลืมลงหมึกโอ้ยน่ารักอ่ะ
เราซื้อเล่มนี้มาในราคาแค่ แปดสิบสี่ บาทเท่านั้น ตอนนั้นนายอินเขาลดราคา shock sale เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเว็บไซต์นะคะ เราก็เลยเจอเล่มนี้พอดีก็เลยแบบรีบกดมาเลย คุ้มมากๆ ทุกคนคะคือว่า คือว่า <laughs> วันนี้เราก็เอาเล่มนี้ออกไปอ่านข้างนอกอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้มันใกล้จบมากๆแหละ อีกประมาณเก้าหน้า แต่ว่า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 เราเก็บเก้าหน้าที่เหลือนี้มาอ่านที่บ้านค่ะ ตอนที่เราเอาไปอ่านข้างนอกอ่ะเราไม่ได้แบบอั สีหน้าตัวเอง reaction ต่างๆ ความรู้สึกต่างๆนะเวลาที่อ่านตอนนั้น แล้วทีนี้มันแบบมันเป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยอะทุกคน มันมีหลายอย่างที่รู้สึกว่าถูกที่ถูกเวลาถูกต้องไปหมดเลยอะแล้วเราชอบในเนื้อเรื่องของมันมากๆเลยค่ะ มันทำงานกับอารมณ์เรา มันเป็นความแบบตื้นตันใจ เดี๋ยวขอไปอ่านให้จบก่อนแล้วจะเรียบเรียงประโยคดีๆมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันอีกรอบนึงนะคะทุกคน ใกล้แล้ว เดี๋ยวไปอ่านต่อกัน โอเคค่ะทุกคน ไปตั้งสติมาแล้ว บอกก่อนเลยว่าเป็นหนังสือฮีลใจที่เรายกให้เป็นเล่มที่ดีที่สุดที่ได้อ่านในปีนี้เลยค่ะ ในหมวดของฮีลใจนะ เราขอมาเริ่มจากการ recap คอมเมนต์ที่ทำให้เราได้มาเจอกับหนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนไว้ว่าค่ำคืนคนเหงาเราและแมวชินจูกุแคทอ่านแล้ว move on ไม่ได้ คนก็เหงา แมวก็เหงา คนก็สู้ชีวิต แมวก็สู้ชีวิต feel ของเรื่องมัน real มาก ยิ่งคนที่ทำงานหนักทำงานกลางคืน อ่านแล้วน่าจะอินเลย ตอนแรกเราไม่เข้าใจ ตอนแรกเราไม่ get ว่าคนที่ทำงานตอนกลางคืนทำงานดึกทำงานหนักอ่ะมันจะอินได้ยังไง แล้วก็คนก็เหงาแมวก็เหงาอ่ะคืออะไร คนสู้ชีวิต แมวสู้ชีวิต แมวสู้ชีวิตคืออะไร <laughs> แต่พอได้อ่านเรื่องนี้แล้วเราเข้าใจทันทีว่า move on ไม่ได้กับหนังสือเล่มนี้มันเป็นยังไง โอเคขอมาเริ่มจากเรื่องย่อกันก่อนเลยนะคะทุกคน เรื่องย่อก็คือมีผู้ชายที่ชื่อว่ายามาจัง เป็นคนที่มีความฝันในการเป็นนักเขียน เขียนกลอนต่างๆ แต่ว่าความฝันของเขาก็เหมือนโดนปิดกั้น ก็คือเขาเป็นคนที่มีอาการตาพร่องสี ก็คือจะไม่สามารถแยกสีบางสีได้ ทำให้การสมัครงานของเขาเป็นไปได้ยากมากเลย เพราะว่าหลายบริษัทไม่รับคนที่มีอาการตาพร่องสีนะคะ แต่ว่ายามาจังก็ยังโชคดีที่ได้ไปเจอกับโปรดิวเซอร์รายการรายการหนึ่ง แล้วก็ได้ให้โอกาสยามาจังอ่ะได้ไปทำตามความฝันของตัวเอง แต่ว่าพอได้ลองเข้าไปทำตามความฝันแล้วอ่ะ ยามาจังกลับรู้สึกว่าตัวเองทำได้ไม่ดีเลย เหมือนกลายเป็นคนที่ไม่เก่งในสายตาของคนอื่น เป็นคนที่ล้มเหลวในสายตาของคนอื่น ทำให้ยามาจังก็เลยได้ออกมาระบายอารมณ์กับร้านเหล้านะคะในย่านชินจูกุ แล้วร้านที่ยามาจังได้มาเจอเนี่ยก็ชื่อว่าคารินกะ ซึ่งในร้านคารินกะเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ยามาจังได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่ายูเมะจัง คือทุกคนมันจะชื่อคล้ายกันมาก ผู้ชายชื่อว่ายามะจัง ผู้หญิงชื่อว่ายูเมะจัง ยูเมะจังนะคะก็เป็นพนักงานทำงานพิเศษอยู่ที่ร้านแห่งนี้ แต่ว่า เธอเป็นคนที่มีความเย็นชามากๆ แล้วก็เป็นคนที่ชอบแมว ยูเมะจังจะเชื่อใจแมวมากกว่าเชื่อใจคน ยามะจังก็ยังรู้สึกว่าถูกชะตากับผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่แรกเห็น ประกอบกับการที่ยูเมะจังชื่นชอบแมวทำให้เธอรู้จักแมวหลายตัวเลยในบริเวณใกล้เคียงร้าน และยูเมะจังเนี่ยก็ได้วาดแผนผังแมว เป็นแผนผังครอบครัวแมวไว้ว่าแมวตัวนี้เกิดมาจากตัวนี้ใครเป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าเป็นญาติพี่น้องกับแมวตัวไหนบ้าง ก็เป็นสิ่งที่สะดุดตายามะจังมากๆ แมวเนี่ยแหละค่ะก็เป็นจุดเชื่อมโยงให้ทั้งสองคนเนี่ยได้มาพูดคุยกันได้มาเปิดใจได้มาทำความรู้จักกันมากขึ้น ทั้งสองคนได้มาฮีลใจกัน ได้มาเติมเต็มอะไรบางอย่างในหัวใจของทั้งสองคนที่รู้สึกว่าขาดหายไป พอเล่ามาจนถึงตอนนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าก็เป็นหนังสือฮีลใจธรรมดานี่นาสองตัวละครมาฮีลใจกัน อาจจะมีกิมมิคเป็นแมวเข้ามาผสม แล้วก็ทำให้หนังสือเล่มนี้มันฮีลใจคนอ่านได้ด้วย แต่ว่ามันทำงานกับอารมณ์เราในแบบที่เราไม่ได้คาดหวังว่าจะได้จากหนังสือเล่มนี้อะเลยอยากให้ทุกคนไปอ่านแล้วก็ค้นพบกับความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเองอะมันมีทั้งความรัก มีทั้งความหวังดี มีทั้งความเสียใจ มีทั้งความไม่แน่ใจ มันมีหลายอย่างมากๆเลยที่เกิดขึ้นในเล่มนี้ แล้วนอกจากความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนะคะ เรารู้สึกว่าเล่มนี้มันสวยไปหมดเลย มันสวยทุกหน้ากระดาษที่ได้อ่าน พอดูจากหน้าปกทุกคนอาจจะเห็นว่ามีผู้หญิงมีแมวมีเมือง แต่พอทุกคนได้อ่านอ่ะ ทุกคนจะเราว่าทุกคนน่าจะชอบหน้าปกขึ้นมาทันทีอ่ะ เรารู้สึกดีมากเลยที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้รู้สึกขอบคุณคอมเมนต์ที่แนะนำให้เราได้อ่านเล่มนี้จริงๆอ่ะ ไม่อยากเล่ามากเพราะว่าไม่อยากสปอยแต่อยากให้ทุกคนได้ไปอ่านเองอ่ะ มันดีจริงๆ ทุกคนไปอ่านเถอะ ได้โปรดไปอ่านเล่มนี้ เป็นเล่มที่เรารักไปเลย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปลองอ่านเล่มต่อไปกันดีกว่า ทุกคนคะเรื่องมันมีอยู่ว่า คือเราตื่นมาแล้วก็นั่งไถเว็บไซต์ Reshelf Reshelf ก็เป็นเว็บไซต์ที่มาแลกเปลี่ยนซื้อขายหนังสือมือสองกันนะคะ แล้วดันไปเจอเล่มที่โดนป้ายยามาจากคอมเมนต์พอดีเลย Anxious People ของ Fredrik Backman ค่ะ ในราคาเพียงแค่ สองร้อยสามสิบ บาทเท่านั้น คือถูกมากถ้าเทียบกับราคาปกแล้วอ่ะ เราก็เลยกดใส่ตะกร้ามาแล้วก็ซื้อทันที แล้วก็แอบกระซิบว่า <laughs> แอบกดเล่มอื่นมาเพิ่มด้วยเหมือนกัน ไว้มาดูกันว่าได้อะไรมาบ้างค่ะ วันนี้หลังจากที่ได้สั่งหนังสือในเว็บไซต์ Reshelf ไปนะคะ ได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูก็คือสั่งไปทั้งหมดสองเล่ม แต่ว่ามีเล่มที่อยากได้จริงๆอ่ะอยู่เล่มหนึ่ง แต่ว่าอีกเล่มหนึ่งอ่ะเห็นพอดีในราคาที่มันถูก ทุกคน สองร้อยสามสิบ บาท สภาพดีมากอะ เล่มนี้ก็จะเป็นหนังสือที่เราตั้งใจซื้อมาอ่านตามคอมเมนต์ในคลิปนี้เลยค่ะ มีโน้ตมาให้ด้วย ต่อมา อีกเล่มหนึ่ง Family of Liars มันเหมือนมันจะเป็น spin off หรอ แบบว่าต่อมาจากเล่ม We Were Liars นะคะ ที่เราชอบมาก เราเห็นพอดีในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เท่านั้นก็เลยซื้อมาเลย แต่เล่มนี้ก็จะเป็นสภาพแบบเก่านิดนึงนะทุกคน แต่ว่า ยังอ่านได้อยู่แล้วเราก็ไม่ได้มายขนาดนั้นนะ ก็เลย ซื้อมาเลย เอาแค่แบบ อ่านได้พอ เป็นการประหยัดเงินได้ลงไปอีกหนึ่งเล่มค่ะ แล้วก็พวก defect พวกเนี้ยทุกคนก็คือเขาอ่ะจะลงรูปไปให้ด้วยนะ หรือว่าบางคนที่ลงขายเนี่ยก็ให้ ไอ จี มาสามารถทักไปถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ไปขอรูปเพิ่มเติมได้เหมือนกัน แต่เราเห็นแล้วก็มันไม่ได้เอฟเฟกต์การอ่านขนาดนั้น อ่านได้ปกติ สองเล่มเลย เย่เล่มนี้ก็เดี๋ยวไปหมกไว้ในกองดองกัน <laughs> ส่วนเล่มนี้อ่านในคลิปนี้แน่นอน เขาก็รีวิวหนังสือเหมือนกัน แต่ว่ารีวิวเป็นภาษาอังกฤษ ใช่ แล้วเขาก็แบบ
น่ารักอ่ะ
เออ this is a cover ที่เขาเป็นที่หนังสือ
เราเป็นนักอ่านที่คั่นด้วยอะไรก็ได้ตั้งแต่พี่เห็นเราใบเสร็จคั่นแล้ว โชว์ที่คั่นหนังสือเหมือนกัน ที่คั่นหนังสือ ซื้อได้เปล่า เป็นคอลเลกชัน
อ่านจบแล้วค่ะทุกคน Anxious People ถ้าเป็นเวอร์ชันแปลไทยเนี่ย เขาจะใช้ชื่อว่ายอดมนุษย์วายป่วง ซึ่งก็เหมาะมากจริงๆ <laughs> เล่มนี้ในคอมเมนต์ก็ขายมาว่า อ่านจบนานแล้ว แต่ทุกวันนี้ก็ยังนึกถึงทุกเหตุการณ์ของทุกตัวละครอยู่ มันดีมากๆ แล้วก็อยากแนะนำ คิดเหมือนกันเลยค่ะ อยากแนะนำต่อเหมือนกันทุกคน มันดีมากๆจริงๆ เล่มนี้เขาเริ่มเรื่องว่า This story is about a lot of things but mostly about idiots มันเป็นประโยคเริ่มต้นหนังสือที่แบบ ฮะ หมายถึงอะไร และเล่มนี้มันก็เกี่ยวกับเรื่องราวของคนโง่ค่ะ เรื่องราวของสะพาน เรื่องราวของโจรปล้นธนาคาร แล้วก็เรื่องราวของการถูกจับเป็นตัวประกัน มันก็มีอยู่ว่าวันหนึ่งจู่ๆธนาคารแห่งหนึ่งก็ถูกปล้น โดยที่คนร้ายนะคะ ขอเงินสดจากธนาคารเป็นจำนวน หกพันห้าร้อย โครเนอร์ ซึ่งเป็นหน่วยเงินของสวีเดน ซึ่งทุกคนสังเกตว่ามันเป็นจำนวนเงินที่เจาะจงมากๆ ทำไม แล้วคนร้ายนะคะก็ยังใช้ปืนปลอมมาขู่เจ้าหน้าที่ธนาคารด้วย แต่ว่าโจรคนนี้กลายเป็นโจรที่ล้มเหลวที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ เพราะว่าเขาไม่ทำการบ้านมาว่าธนาคารที่เขาปล้นน่ะเป็นธนาคารไร้เงินสด คือมันจะควรเป็น priority แรกของโจรปล้นธนาคารด้วยซ้ำที่ต้องดูว่าธนาคารนั้นเป็นธนาคารอะไร พอรู้ตัวว่าทำความผิดเกินนะคะ คนร้ายก็เลยหนีไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งมันก็บังเอิญตรงกันกับที่อพาร์ตเมนต์แห่งนั้นกำลังมีนายหน้าอสังหาริมทรัพย์กำลังพาคนน่ะเข้ามาดูบ้านอพาร์ตเมนต์อยู่ ทำให้ทุกคนในห้องนั้นก็เลยกลายเป็นตัวประกันไปโดยปริยาย แต่เรื่องราวมันก็ไม่ได้มีแค่นั้นค่ะ มันยังมีเส้นเรื่องอื่นๆอีก ก็คือเส้นเรื่องของพ่อลูกที่เป็นตำรวจมารับคดีนี้ แล้วก็ยังมีเรื่องราวในอดีตของคนที่โดดสะพานอีก เขาจะเป็นจุดเชื่อมโยงอะไรบางอย่างระหว่างตัวละครในเรื่องราวพวกนี้ด้วย เรื่องนี้ก็ถูกเฉลยมาตั้งแต่ตอนต้นเลยนะคะว่าคนร้ายที่เป็นโจรปล้นธนาคารน่ะหนีได้นะ หายตัวไป แล้วก็ตัวประกันทุกคนเนี่ยก็คือถูกปล่อยตัวออกมาแบบปลอดภัยไร้รอยขีดข่วน แต่มันจะมีเนื้อเรื่องที่มันหายไปอ่ะคือตรงกลางทุกคน ว่าในห้องนั้นที่แต่ละคนถูกจับเป็นตัวประกันอยู่อ่ะมันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เรื่องราวในอดีตเป็นยังไง แล้วตอนนี้ที่คนร้ายหนีออกมาได้แล้วอ่ะคนร้ายเป็นใครอยู่ที่ไหนกันแน่ ซึ่งแต่ละบทนะคะเขาก็จะถูกเล่าแบบสลับ สลับกันไปมา มีทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอพาร์ตเมนต์ มุมมองของตำรวจ แล้วก็เรื่องราวในอดีตของตัวละครแต่ละตัว และที่เราชอบมากเลยอ่ะคือการสอบปากคำของพยานแต่ละคน ของตัวประกันแต่ละคนที่อยู่ในห้องห้องนั้น คือแบบมันปั่นประสาทตำรวจมากๆเลยอะเหมือนทุกคนพยายามตีหน้าตาย แล้วก็ตีซื่อตีมึนแกล้งโง่กันไปหมดทุกคนเลยอะคืออ่านแล้วสงสารตำรวจ แล้วหลายบทเลยนะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วยที่คำว่าแบบ the truth is in truth เหมือนเขาจะพยายามเล่าความจริงออกมา แต่ว่าความจริงที่ถูกเล่าออกมาในแต่ละบทอะมันไม่ใช่ความจริงทั้งหมดอะเหมือนแบบเล่าไม่หมด แล้วมันทำให้เราอะอยากที่จะรู้เรื่องราวต่อไปเรื่อยๆแบบกระตุ้นความอยากรู้อะแล้วสุดท้ายแล้วมันก็จะค่อยๆเปิดเผยเฉลยเรื่องราวออกมาอ๋อแล้วแบบมันมีเรื่องราวของความรัก เรื่องราวของครอบครัว เรื่องราวความเห็นอกเห็นใจ เรื่องราวชีวิตของแต่ละคนน่ะ คือเหมือนที่เขาบอกตอนแรกเลยทุกคน This story is about a lot of things มันคือเรื่องราวของทุกอย่างจริงๆ ที่เป็นแบบชีวิต เราว่าเราชอบที่คนเขียนเขาเรียงลำดับเหตุการณ์เรียงลำดับเรื่องราวได้แบบฉลาดมากๆ คือไปอ่านเถอะ มันมีหลายอย่างที่สอนการใช้ชีวิตด้วยนะ คือไม่ได้สอนแบบพยายามยัดเยียด มันสอนผ่านการเล่าเรื่องราวชีวิตของตัวละครแต่ละคนน่ะ แล้วก็มันตลกมากค่ะ <laughs> เราอ่านไปแล้วก็ยิ้มหัวเราะบ้าง ยิ้มบ้างขำแบบ <laughs> เป็นมุกซื่อๆ เหมือนเขามาเล่นตลกกันให้เราดูอยู่อะคือบางคนก็มีนิสัยที่แบบซื่อก็ซื่อไปเลย แล้วก็มีการแบบจิกกัดเสียดสีกัน ซึ่งมันแบบตลก อ่านข้างนอกบ้านก็แบบยิ้มออกมานะคะ เป็นเล่มที่ดีมากๆเลยอ่านแล้วแบบไม่เครียด คือถ้าไม่ได้คอมเมนต์ก็น่าจะยังไม่หยิบมาอ่านอะถ้าใครไปอ่านตามก็หวังว่าจะเป็นเล่มที่ทำให้ทุกคนสนุกกับการอ่านเหมือนกันนะคะ แนะนำมากๆทุกคนไปอ่านเถอะ อยากอ่านมานานมากเลยอ่ะ เป็นเล่มที่ตั้งใจไว้ว่าจะตามหาที่งานหนังสือตั้งแต่ งานหนังสือปีที่แล้วค่ะทุกคน ที่บูธสยามอินเตอร์คอมิกส์นะคะ ก็ไม่ได้เอาเข้ามาวางขายที่บูธ ก็เลยไม่ได้อ่านสักที เดี๋ยวไปลองอ่านกันทุกคน อ่าน Look Back จบแล้วค่ะทุกคน เล่มนี้นะคะก็ถูกแนะนำมาเพราะว่าเราอ่านเรื่อง Goodbye Eri จากคำแนะนำของน้อง แล้วพอมาเล่มนี้ก็คือโดนคอมเมนต์ใน YouTube แนะนำต่อมานะคะ ว่าถ้าอ่าน Goodbye Eri แล้วอ่ะต้องอ่าน Look Back ต่อ ก็เป็นเรื่องสั้นของอาจารย์ทัศ ทัตสึกิ ฟูจิโมโตะ อ่านถูกไหม ซึ่งเรื่องสั้นทั้งสองเรื่องทั้ง Goodbye Eri แล้วก็ Look Back เนี่ย เรามักจะโดนแนะนำแบบคู่กันมาตลอดเลยอะ แล้วพอได้อ่านทั้งสองเล่มนะคะ ก็รู้สึกว่าชอบทั้งสองเล่มเลย ชอบลายเส้น ชอบเนื้อเรื่อง บรรยากาศที่เราได้รับจากหนังสือทั้งสองเล่มเลย ในเรื่อง Look Back นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของฟูจิโนะ ฟูจิโนะก็เป็นนักเรียนชั้นป สี่ ที่เป็นคนวาดรูปการ์ตูนเรื่องสั้น สี่ ช่อง ลงนิตยสารรายสัปดาห์ของโรงเรียน และเพื่อนๆก็คือชอบมาก รออ่านกันทุกสัปดาห์เลย จนกระทั่งมีวันหนึ่งค่ะ คุณครูได้มาบอกฟูจิโนะว่าขอแบ่งพื้นที่ในนิตยสารน่ะให้กับเพื่อนใหม่ได้ไหม ที่ชื่อว่าเคียวโมโตะ เคียวโมโตะก็เป็นนักเรียนที่มาเรียนที่โรงเรียนไม่ได้เหมือนเขามีปัญหาอะไรบางอย่าง แต่ว่าเขาอยากที่จะลองวาดรูปดูบ้าง ฟูจิโนะก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ว่าแบบทำไมต้องแบ่งพื้นที่ให้ด้วย แต่ว่าก็มั่นใจในฝีมือตัวเองแล้วก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว แล้วพอสัปดาห์ต่อมา นิตยสารของโรงเรียนก็มีการ์ตูนทั้งหมดสองเรื่องด้วยกัน แล้วผลงานของเคียวโมโตะก็คือวาดสวยมาก landscape สวยมาก แต่ในฝั่งของฟูจิโนะที่เป็นการ์ตูนแบบการ์ตูนตลกการ์ตูนเฮฮา ก็เลยเหมือนดูกลายเป็นธรรมดาไปเลย เริ่มมีเสียงซุบซิบจากเพื่อนๆว่าเออฝีมือเขาอะต่างกัน ฟูจิโนะก็เลยออกแนวแบบนอย แต่ว่าก็ไม่ได้นอยแค่นั้น เธอก็ยังเก็บความแตกต่างนั้นอะมาเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองอะฝึกซ้อมวาดรูปอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ฝึกหนักมาก แต่ว่าไม่ว่าจะฝึกหนักเท่าไหร่อะมันก็ยังดีไม่เท่ากับเคียวโมโตะ คือเธอตามเคียวโมโตะไม่ทัน ทำให้ฟูจิโนะตัดสินใจที่จะเลิกวาดรูปไปเลย แต่มันก็จะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์นะคะ ที่ทำให้ฟูจิโนะกับเคียวโมโตะเนี่ยได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหลังเรียนจบ ฟูจิโนะก็ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเคียวโมโตะ ทำให้ทั้งสองคนเลยร่วมมือกันเขียนการ์ตูนวาดรูปการ์ตูนการขายกันเป็นอาชีพเลย แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆด้วย แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ทุกคนต้องลองไปติดตามไปอ่านกันเองนะคะ ทั้งสองเล่มเลยทั้ง Goodbye Eri แล้วก็ Look Back อะเรารู้สึกว่ามันมีเรื่องราวของลูปเวลาเข้ามา แล้วก็เล่นกับใจเขาเรียกว่าทำงานกับจิตใจของเราอะได้ดีมากๆเลยอะ แล้วก็สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์เลยของทั้งสองเล่มอะเราคิดว่ามันคือตัวละครจะไม่ค่อยมีบทพูดเท่าไหร่ ถ้าจากที่เห็นนะคะทุกคน เนี่ยบทพูดในแต่ละหน้าเขาจะน้อยมากเลยอะแต่ว่าเขาจะใช้บรรยากาศใช้สีหน้าของตัวละครในการเล่าเรื่อง เราเลยคิดว่ามันเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเลย ซึ่งน้องบอกว่ามันจะไม่ได้เหมือนอ่านมังงะ แต่ว่ามันจะเหมือนแบบเป็นการดูหนัง ซึ่งเรารู้สึกว่าเออมันจริงนะ แล้วก็ทั้งสองเล่มเป็นเรื่องสั้น เป็นเรื่องสั้นจริงๆ อ่านจบแล้วก็แบบจบแล้วหรอ อยากให้มีต่อจังเลย แต่ว่าก็จบแล้ว ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็ขอบคุณคอมเมนต์นะคะ ที่แนะนำมาให้รู้จักกับอีกหนึ่งเรื่องสั้นของอาจารย์นะคะ Look Back แล้วก็เล่มนี้เราเช่ามาจากเว็บไซต์เช่าหนังสือหนูหน่อย คือมันมีเรื่องราวอยู่ทุกคน เรารู้สึกว่ากว่าจะได้อ่านเล่มนี้มันยาวนานมาก เมื่องานสัปดาห์หนังสือปลายปีที่แล้วเราได้ไปลองหาเล่มนี้ในงานหนังสือด้วย แต่ว่าทางสยามอินเตอร์คอมิกนะคะ เขาก็บอกว่าไม่ได้เอาเล่มนี้มาลงในร้าน มาลงในงานเลย ก็เลยอดอ่านไป แต่ว่าจนมาเจอกับเว็บไซต์เช่าหนังสือหนูหน่อย เราก็เลยลอง search Look Back ไปว่าแบบมีไหม ก็มีจริงๆ เลยไม่รอช้าที่จะเช่าหนังสือมาอ่านนะคะทุกคน คือนอกจากหนังสือนิยายหลากหลายแนวที่เราเคยยืมมาอ่านกันแล้วเนี่ย เขายังมีการ์ตูนอีกด้วยนะ ซึ่งการ์ตูนก็เยอะมากๆเหมือนกัน มาลองเยี่ยมชมกันได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ที่ description ให้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเช่าหนังสือในร้านหนูหน่อยมาอ่านนะคะ ตอนสมัครสมาชิกอะอย่าลืมที่จะใส่โค้ดคูปองของช่องเราด้วยนะ ก็คือ JANJAO J A N J A O ตามชื่อช่องเลย ทุกคนก็จะได้รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะ คลิปวันนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะทุกคน หนังสือสามเล่มที่เราอ่านตามคอมเมนต์ ชอบจริงๆ ไม่ได้อวยแบบไปเรื่อย แต่ว่าชอบจริงๆ ใครมีหนังสือเล่มไหนที่อยากแนะนำให้เราไปอ่านอีกเนี่ย ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ไว้ด้วยนะ การอ่านตามคอมเมนต์เนี่ยก็ยังไม่จบแค่คลิปนี้แน่นอน เพราะว่าก็ได้ซื้อหนังสือมาตามคอมเมนต์ของหลายคลิปในช่องเลยค่ะ ตอนหน้าจะเอาหนังสือเล่มไหนมาอ่านอะติดตามกันได้นะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนอ่านหนังสือแบบมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ